เชิงหมู่ เสียงพยัญชนะ เสียงที่เกิดจากโคนลิ้น จำนวน3รูปเสียง รูปเสียงที่1แทนด้วยอักษร G ออกเสียงคล้ายกอไก่ เกือ เกือ รูปเสียงที่2แทนด้วยอักษร K ออกเสียงคล้ายคอควาย เคอ เคอ รูปเสียงที่3แทนด้วยอักษร H ออกเสียงคล้ายฮอนกฮูก เคอ เคอ รูปเสียงที่2และรูปเสียงที่3ออกเสียงคล้ายกันมาก นักศึกษาหรือผู้ที่เรียนจะต้องระวัง เกือ เคอ เฮอ